สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานอร์เวย์เอาชนะเอสโตเนีย สี่ต่อหนึ่ง อาร์เมเนียแพ้กับฮังการี ศูนย์ต่อหนึ่ง อาเซอร์ไบจานแพ้กับไอซ์แลนด์ ศูนย์ต่อสอง อังกฤษเอาชนะเซอร์เบีย สองต่อศูนย์ มอลโดวาแพ้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสอง ไอร์แลนด์เอาชนะโปรตุเกส สองต่อศูนย์ ฝรั่งเศสเอาชนะยูเครน สี่ต่อศูนย์ และอันดอร่าก็แพ้กับแอลเบเนียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม ดี ที่หนึ่งเป็นฝรั่งเศสมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นไอซ์แลนด์มีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สามเป็นยูเครนมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นอาเซอร์ไบจานก็มีอยู่หนึ่งคะแนน กลุ่ม F ที่หนึ่งเป็นโปรตุเกสมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นฮังการีมีอยู่แปดคะแนน ที่สามเป็นไอร์แลนด์มีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นอาร์เมเนียก็มีอยู่สามคะแนน กลุ่ม I ที่หนึ่งเป็นนอร์เวย์มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน ที่สองเป็นอิตาลีมีอยู่สิบแปดคะแนน ที่สามเป็นอิสราเอลมีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็นเอสโตเนียมีอยู่สี่คะแนน และที่ห้าเป็นมอลโดวาก็มีอยู่หนึ่งคะแนน และกลุ่ม K ที่หนึ่งเป็นอังกฤษมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน ที่สองเป็นแอลเบเนียมีอยู่สิบสี่คะแนน ที่สามเป็นเซอร์เบียมีอยู่สิบคะแนน ที่สี่เป็นลัตเวียมีอยู่ห้าคะแนน และที่ห้าเป็นอันดอร่าก็มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือก นอร์ทมาซิโดเนียแพ้กับสวีเดนไปหนึ่งต่อสี่ โครเอเชียเอาชนะลิทัวเนีย สี่ต่อศูนย์ สโลวาเกียเอาชนะคาซัคสถาน สองต่อหนึ่ง ลักเซมเบิร์กแพ้กับไอซ์แลนด์ หนึ่งต่อสาม และไอร์แลนด์ก็เอาชนะลัตเวียไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม C ที่หนึ่งเป็นหมู่เกาะแฟโรมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นไอซ์แลนด์มีอยู่แปดคะแนน และที่สามเป็นสวิตเซอร์แลนด์ก็มีอยู่เจ็ดคะแนน กลุ่ม D ที่หนึ่งเป็นสโลวาเกียมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นอังกฤษมีอยู่เก้าคะแนน และที่สามเป็นไอร์แลนด์ก็มีอยู่เจ็ดคะแนน กลุ่ม E ที่หนึ่งเป็นโปแลนด์มีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นอิตาลีมีอยู่สิบสองคะแนน และที่สามเป็นมอนเตเนโกรก็มีอยู่หกคะแนน กลุ่ม F ที่หนึ่งเป็นกรีซมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นไอร์แลนด์เหนือมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สามเป็นเยอรมนีก็มีอยู่หกคะแนน และกลุ่ม H ที่หนึ่งเป็นโครเอเชียมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สองเป็นตุรกีมีอยู่ห้าคะแนน และที่สามเป็นยูเครนก็มีอยู่สี่คะแนน ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ไนจีเรียก็เอาชนะกาบองไป สี่ต่อหนึ่ง และแคเมรูนก็แพ้สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เสมอกับอิรักไป หนึ่งต่อหนึ่ง และผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยก็เอาชนะสิงคโปร์ไป สามต่อสอง ฮ่องกงเสมอกับกัมพูชา หนึ่งต่อหนึ่ง บังคลาเทศเสมอกับเนปาล สองต่อสอง แอลจีเรียเอาชนะซิมบับเว สามต่อหนึ่ง เช็กเอาชนะซันมาริโน หนึ่งต่อศูนย์ อิหร่านเสมอกับหมู่เกาะเคปเวิร์ด ศูนย์ต่อศูนย์ ลิทัวเนียเสมอกับอิสราเอล ศูนย์ต่อศูนย์ และนอร์ทมาซิโดเนียก็เสมอกับลัตเวียไป ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ